มองไปข้างหน้ากันครับหลังจากศาลสหรัฐสั่งระงับนโยบายภาษีของผู้นำประเทศตัวเองนะครับ คำตัดสินนี้มีผลต่อกรณีที่ผู้นำสหรัฐใช้กฎหมายตัวหนึ่งนะครับก็คือกฎหมายที่ชื่อว่า ไอ อี อี พี เอ เป็นกฎหมายภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเพื่อเรียกเก็บภาษีนำเข้ากับคู่ค้าทั่วโลกซึ่งประกาศไปเมื่อวันที่ สอง เมษายนหรือที่ผู้นำสหรัฐเรียกวันนั้นว่าวันปลดปล่อยนะครับ ภาษีเกือบทั้งหมดที่ประกาศไปครับไม่ว่าจะเป็นภาษีพื้นฐานภาษีตอบโต้ภาษีที่ขึ้นโต้ไปโต้มากับจีนและภาษีที่อ้างเหตุเกี่ยวกับสารเฟนทานิลซึ่งใช้กฎหมาย ไอ อี อี พี เอ เนี่ยจะถูกระงับทั้งหมดนะครับ แต่ภาษีที่ทรัมป์ใช้กฎหมายตัวอื่นครับเช่นภาษีเหล็กภาษีอลูมิเนียมรถและชิ้นส่วน รวมถึงภาษีตอบโต้การค้าที่ไม่เป็นธรรมจะยังคงมีผลบังคับใช้ครับ มาดูแนวทางของสหรัฐนะครับล่าสุดสหรัฐยื่นอุทธรณ์แล้วนะครับและนักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ว่าการต่อสู้คดีนั้นอาจจะไปถึงฎีกาก็ได้ ระหว่างนี้ภาษีอาจจะยังไม่ขึ้นก็จริงแต่ถ้าสุดท้ายศาลกลับคำตัดสินในอนาคตตลาดโลกก็จะต้องเผชิญกับความผันผวนรอบใหม่นะครับ นอกจากนี้ท่านประธานาธิบดียังสามารถใช้กฎหมายปกติได้อีกหลายฉบับนะครับที่สามารถเอาไปใช้เพื่อขึ้นภาษีกับคู่ค้าได้หากมองว่าอีกฝ่ายเอาเปรียบเลือกปฏิบัติหรือค้าขายไม่เป็นธรรม หรือจะเอาภาษีวันปลดปล่อยนั่นแหละครับ มาใช้ก็ได้ครับขอแค่นำมันเข้าสู่สภาผ่านความเห็นชอบเพียงแต่ว่าตรงนี้ก็จะยากสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะใช้เวลามากกว่าแล้วก็ต้องรวบรวมเสียงสนับสนุนให้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเช้าวันนี้ครับนายกรัฐมนตรีจึงย้ำว่าไทยยังต้องเตรียมพร้อมการเจรจาภาษีกับสหรัฐต่อไปนะครับเพราะอะไรก็ยังคงเกิดขึ้นได้
เราก็ให้เป็นตามกระบวนการฝั่งนั้นไปเนาะว่าว่าตกลงจะมีผลยังไง อันนี้ยังไม่ทราบว่าตกลงจะ ตัวตัว President Trump ต้องยังไงต่อ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะคะแต่ของเราต้องทำต่อของเราก็ต้องเตรียมความพร้อมต่อ เพราะเราจะหยุดชะงักเลยก็ก็คงไม่ไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ ไม่แน่ใจว่าได้ได้รับฟังหรือเปล่าคือตอนที่ไปอยู่ที่มาเลเซียค่ะก็มีโอกาสได้คุยกับทุกๆประเทศ ก็ได้คุยกันเรื่องของภาษีสหรัฐเนี่ยทุกคนก็ได้พูดเหมือนกันว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ same page อยู่อยู่ อยู่เลเวลเดียวกับประเทศไทยคือว่าส่ง proposal กันไป แล้วก็รอวันที่ feedback กลับมาว่าจะนัดคุยเมื่อไหร่ อันนี้คือส่วนที่ก่อนที่จะออกข่าวจะออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ช้าไปนะคะ แล้วก็เราอยู่ใน process ที่รอวันที่เช่นกันทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ในกรอบของ เก้าสิบ วัน เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้